BENZ CLS W สองหนึ่งแปด อัปเกรดระบบเสียงให้ดีเยี่ยมทำยังไงครับ มาชมกันครับ คันนี้ก็จะติดตั้งเป็น sub หลุมยางอะไหล่ของ KENWOOD ครับ sub ใหญ่ขนาด สิบ นิ้วครับ มาพร้อมแอมป์ในตัวครับ ติดตั้งไม่เปลืองเนื้อที่เลยครับ เป็นตัวสร้างเสียงเบสครับ เวลาปิดกลับไปครับ ก็ได้งานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ แล้วลำโพงกลางแหลมเราใช้เป็นของ Infinity by Harman ครับ ติดตั้งเข้าช่วงเดิมทั้งหมดที่ประตูครับ ลำโพงทั้งหมดจะมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ กลางแหลมคู่หน้าและคู่หลังครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง สองจุดเจ็ด โอห์มครับ ไม่กินวัตต์ครับ ในส่วนของลำโพง Infinity by Harman คู่หลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับ โอเคครับ มาทดสอบพลังเสียงในรถกันหน่อยครับ ลำโพง Infinity by Harman ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
Caesar called for census. The boss wanna know what's going on.
คมชัดทุกมิติครับ
So Joseph and Mary hit the road. With Mary nigh on nine months gone. And you know we're talking about a hell of a walk.
มาพร้อม sub หลุมยางอะไหล่ KENWOOD ครับ
And they had no place to stay.
นี่ครับ
They tried the inns and the hotels.
มีตัวปรับ sub ครับ
The message was plain as day.
หมุน ลดหมุนเพิ่มได้เลยครับ
You get no refuge,
นี่ครับ
no respite,
เพิ่มลด พลังเบสได้ครับ
and no sanctuary here. No refuge, no respite,
พลังเบส ลึกลอยครับ
and no sanctuary here.
สุดยอดพลังเสียงครับ
One had his Juanita and a baby boy they named Miguel. On the other side, got the welcome wagon now.
โอเคครับ ยังไงฝากผลงานของร้าน Mirage Audio ด้วยครับ วันนี้ขอมานะครับรับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ
No sanctuary here,
สวัสดีครับ
no refuge.